รีวิวบอนสีผีเสื้อสมุทรนะจ๊ะ บอนสีผีเสื้อสมุทรน้องโตจากชิ้นผ่านะคะ เป็นเบบีมาจากต้นแม่ที่เคยทำคลิปหลายรอบแล้วนะคะ ตัวนี้จะโต น่าจะเป็นรุ่นที่2นะคะ แต่ว่า โตมาก โตเร็วกว่าเพื่อน ที่โตเร็วเพราะว่าชิ้นนางใหญ่นะคะ เนี่ยถ้าใบออกมาทีแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีแค่พื้นสีเขียวกระดูกสีชมพูพร่านะคะ มีจุดบ้าง ส่วนสีจะทยอยกัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบเนี้ยเนี่ย ทยอยกัดจนจะเต็มใบแบบนี้นะคะ ตอนนี้มี3ใบ 3ใบ ตอนนี้อบไว้ในถุงแบบนี้นะคะ กันลมเพราะว่าลมแรงเห็นไหมเอาออกมาก็ยังเป็นแบบลมแล้วเนี่ย ช่วงนี้ลมหนาวลมแห้งๆนะคะเราก็จะเอามันใส่ถุงอบไว้ต่อนะคะ รดน้ำทุกวันเช้าเย็นเติมปุ๋ยให้เรียบร้อย ถ้ามีเพลี้ยลงแล้วก็จัดการ ใช้แป้งหมานะคะ เคยใช้แป้งหมาแล้วรอบนึงเปลี่ยนดินให้รอบนึงแล้วนางก็สดชื่นขึ้นเลยค่ะไม่มีเห็บหมัดแล้วไม่ใช่เห็บหมัดไม่มีเพลี้ยแล้วโอเค รีวิวสั้นๆนะใครอยากได้ทักมาเลยจ้าตัวนี้850 บาทรวมส่งนะคะต้นอยู่ในกระถาง6นิ้ว สูงมากสูงประมาณเกือบฟุตหนึ่งนะคะ ใบใหญ่ต้นแข็งแรงนะคะ850รวมส่งจ้า